ต่อไปจะเป็นการแข่งขันดำน้ำนะคะว่าตัวไหนจะดำได้นานที่สุด อ่า ผู้แข่งขันมี สี่ตัวนะคะ หรือว่าเมฆจะแข่งด้วย
แข่งด้วย
อ่าเมฆแข่งด้วยอีกคนนึง แข่งกับก็อดซิลล่าเลย อ่า ใครเริ่มก่อน เมฆเริ่มก่อนเหรอ
ฮะ
เมฆเริ่มก่อนเหรอ
แม่
เมฆเริ่มก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ แปดวินาทีค่ะ
เนี่ยอันนี้ เนี่ย
อ้าว ต่อไปจะเป็นเจ้าส้ม อ้าว เจ้าส้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าวินาทีค่ะ ต่อไปจะเป็นสัตว์ประหลาด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ้า สิบสอง วินาทีค่ะ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ก็อดซิลล่าเอิร์ธ
ก็อดซิลล่าเอิร์ธ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า วินาทีค่ะ
แล้วเนี่ย
อ่า ชินก็อดซิลล่าตัวสุดท้าย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้ย ยี่สิบ ชินก็อดซิลล่าเป็นผู้ชนะนะคะ เย้